สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธภารถพูนนะคะ วันนี้จะมาสาธิตการเปลี่ยนหมอนค่ะ มีอุปกรณ์ดังนี้นะคะ มีเครื่องอัดหิน แผ่นพูลเลอร์ ตะกราว ปุ้งกี สายวัด ที่ดึงหมอน ชะแลง แม่แรง แพ็กเกจค่ะ วิธีทำนะคะ ก็จะใช้ตะกราวค่ะ โกยหินออกมา ให้สุดตีนหมอนนะคะ โกยเสร็จ โกยให้สุดตีนหมอนนะคะ ก็จะเป็นดังนี้ค่ะ จากนั้นเราจะเริ่มถอดเครื่องยึดเหนี่ยวนะคะ เราจะใช้แผ่นพูลเลอร์นะคะ ถอดเครื่องยึดเหนี่ยว ค่ะ จะใช้แผ่นพูลเลอร์ถอดเครื่องยึดเหนี่ยวนะคะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ ที่ดึงหมอนค่ะ อ๋อ เราก็จะดึงหมอนออกมาค่ะ อันนี้ยังต้องอัดอยู่หรอ ไม่ต้องตัดเสียงออก อ่ะดึงหมอนออกนะคะ งั้นเราจะใช้ ที่เราดึงหมอนเก่าออกมา ดังนั้นเราจะใช้หมอน ใช้ชะแลงดันหมอน หมอนใหม่เข้าไปค่ะ ดังนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้ สายวัด วัดระยะห่างนะคะ ระหว่างหมอน ให้ได้ ระยะห่างระหว่างหมอนประมาณหกสิบเซนติเมตรนะคะ ค่ะ ก็ได้ ตาม ค่ะ ได้ตามที่ ก็คือใช้สายวัด ได้ตามที่โอเคแล้วนะคะ จากนั้นเราใช้ตะกราว ใช้ต้องสีไม่ไม่ไม่ต้องใช้ โกยหินเข้าไปค่ะ โกยหิน โกยหินเข้าไป เดี๋ยวก็ ใช้ตะกราวโกยหินเข้าไปข้างในนะคะ จากนั้นเราจะใช้แผ่นพูลเลอร์นะคะ ใส่สปริงชิปค่ะ ใส่สปริงชิปนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นจากนั้นนะคะ เราจะใช้แพ็กเกจนะคะ วัด ค่าตามขวาง สมมุตินะคะว่า ไม่ได้ระดับที่ตามมาตรฐาน ค่ะเราจะใช้แม่แรงค่ะ ยกหมอน เพื่อให้ได้ระดับ ที่เหมาะสมนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้แผ่นเกจวัด ค่าตามขวางอีกนะคะ ได้ค่าที่ ตามมาตรฐานแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใช้เครื่อง อัดหิน อัด นอกหมอนนะคะ แล้วก็ในหมอน แปดจุด สองฝั่งนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้แผ่นเกจ วัดอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ได้ ค่าตามมาตรฐาน ค่ะ ได้ค่าตามมาตรฐานแล้วนะคะ ดิฉันขอจบการสาธิตการเปลี่ยนหมอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ